เสกแฟนฝรั่งด้วยพลังสมาธิ วันนี้ครูโรซี่จะมาให้เทคนิคในการนั่งสมาธิยังไง เพื่อที่จะเสกแฟนฝรั่ง และที่สำคัญวิธีใช้พลังของสมาธิในการเสกแฟนฝรั่งเนี่ยเราใช้แค่วันละ 5 นาทีแค่นั้นเองนะ วิธีง่ายๆเลย ให้ทุกคนไปหาที่ที่สงบเงียบ ไม่มีเสียงรบกวนใดๆ แล้วก็นั่งลงในท่าที่คุณรู้สึกสบายผ่อนคลาย เสร็จแล้วให้คุณหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทำแบบนี้สัก 4-5 ครั้ง และจากนั้นให้คุณจินตนาการว่าคุณไปอยู่ในที่ที่คุณชอบ ไม่ว่าจะเป็นวิวน้ำตก ภูเขา ทะเล ให้คุณหลับตาแล้วจินตนาการถึงภาพวิวภาพนั้น หลังจากนั้น พอจิตของคุณเริ่มสงบ เริ่มไม่มีความคิดเข้ามาในหัวแล้วให้คุณจินตนาการสิ่งที่คุณต้องการ คุณอยากจะมีแฟนฝรั่งให้คุณจินตนาการภาพของฝรั่งคนนั้น บุคลิกเขาจะเป็นยังไง เขาตัวสูงไหม เขาผิวสีอะไร และเขาทำท่าทางยังไง ให้คุณจินตนาการไปเลยให้ชัดเจน และที่สำคัญการจินตนาการนี้คุณต้องใส่อารมณ์เข้าไปให้เยอะๆว่าคุณเนี่ยรู้สึกยังไง